อะไรที่มันไม่ดี โอ้โห รถจ่าเต็มแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จราจรเริ่มทำงานกันอย่าง คึกคักคึกคืนกันแล้วนะฮะสำหรับ ช่วงปีใหม่นี้อ๋ออัดเสียงไมค์อยู่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะที่จะมีคนมาดูแล support เรื่อง ความปลอดภัยบนท้องถนนนะฮะ ให้เจอแต่สิ่งดีๆนะฮะ หมวกผมเนี่ยเป็นฝ้าทุกวันเลยเวลาหายใจในหมวกเนี่ยอากาศมันร้อนกว่าข้างนอกเนี่ย ต้องเปิดให้มันหาย อ้าว ปึ๊บ โอเคสวัสดีครับโทรหาเด้อจะโทรโทรหาตอนไหนเนี่ย เรียกเนาะโอเค อ่าแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เสร็จภารกิจละ ไปดีกว่านะครับท่านผู้ชม ไม่แน่นอน